ไก่ครับผมไก่ครับ
แซ่บครับ
อืม เนื้อไก่ หางยาวๆครับ
อาบอนพาหลง
อืม เนื้อไก่ครับผมเนื้อไก่
ไก่ครับผมไก่ครับ
แซ่บครับ
อืม เนื้อไก่ หางยาวๆครับ ว่าไง น่ากินไหมครับ
เนื้อไก่แซ่บ
สเดียมันต้องเอาไปด้วยมามา
สะเดือดอเมีย สะเดือสำคัญสะเดือแต่ ดอในบ่
อีบุย
คือบ่มัวมัน那个水样哎。
아니나 아니나도 차 과 자나노 장하로지. 음.
那是把米了嘛不呢？
啊，
ๆเอาเรือ
啊，会怎么？
เราจะมาเกลือ
看到不这的。
就讲
แบ่งให้หน่อยครับแบ่งให้
哎，咋有啊？有呢。
เราจะนับว่าหูเมียมันเสียบุ ผมเนี่ยเนี่ย
เอาเคี้ยว
เดี๋ยว
남자 또 개꼴이 진동 하네.
เอา
哎，都就跑到起来他空一样。
เอาอันนั้นไปเช็ค
啊，他空嘛，感觉。
Ini lagi sih.
没不在这边，没不在这样，就不不在这啊。
啊啊啊，คือพี่โลยาเลย。